ทุกคนเกี๊ยวหนองบัวจากทุกคนจ๋าตราดนะฮะเมืองตราดทุกคนจ๋าเนี่ยหาถ้าเกิดเราขับรถมาจากกรุงเทพเขามุ่งหน้าตราดใช่ไหมอยู่ซ้ายมือขวามือหรือซ้ายมือขวามือใช่ไหมเพราะเรามาจากกรุงเทพตรงฝั่งนู้นทุกคนไปนู่นไปนู่นเลยนะเข้าเมืองตราดแต่ร้านจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่ถ้าเกิดเราออกจากตราดไปนี่ฮะย้อนกลับไปเข้ากรุงเทพนี่ไปกรุงเทพงงไหมไม่งงนะฮะอัญมณีรีสอร์ทอยู่ตรงนี้นี่เราเข้าไปอุ้ยวิวสวยทุกคนแล้วก็ออกมาทานนี่ค่ะ ขาหมูแดงข้าวขาหมูข้าวหน้ากั้งอันนี้น่าสนใจมากทุกคนเกี๊ยวหนองบัวเห็นไหม ตราดนอกจากจะมีเกาะนะฮะเยอะแยะมากมายแหลมมะงอบแหลมศอกนะฮะใครไปเกาะกูดต้องขึ้นท่าเรือแหลมศอกไปเสือโกดำค่ะเสือดำโกไม่ใช่เสือโกดำเสือดำโกจะเป็นเรือเฟอร์รี่เป็นชื่อบริษัทเรือเฟอร์รี่ที่ปังมากพรุ่งนี้เราจะโดยสารเรือเฟอร์รี่เสือดำโกไปเกาะกูดคาบาน่านะฮะออกจากอัญมณีรีสอร์ทแต่เช้าทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศดีมากลูกค้าจะแบบจะมาตลอดตลอดเลยนะฮะ ข้าวแกงก็มีนี่ฮะ มีเกี๊ยวนะฮะบะหมี่เขาทำเองทุกคน นี่ข้าวหน้ากั้ง ช่องนี้เป็นช่องหลักนะฮะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องโพสต์อย่างระวังเพราะมันกำลังอ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะงอนเราอยู่ฮะเราใช้เพลงลิขสิทธิ์ นะฮะ YouTube มันก็เลยงอนงอนเรานิดหนึ่งไม่ให้เรา on air ไม่ไวรัลคลิปของเราทุกคนมีอาหารตามสั่งข้าวต้มด้วยนะ อ่าข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่มีครบครันทุกคนนี่ฮะ เลิศมาก นี่คุณแม่เจ้าของร้านแน่ๆเลยมันโถซาลาเปาขนมจีนอาหารเช้ามีครบหมดเลยทุกคนนี่ค่ะปากซอยอัญมณีรีสอร์ทย้ำอีกทีหนึ่งเห็นไหมมีป้อมตำรวจหนองบัวเป็นป้อมจราจรตำรวจเดินเข้าไปเดินชมวิวเข้าไปจะเห็นต้นฟงต้นเฟิร์นต้นลูกเหมดอกสีม่วงสวยมากทุกคนรู้จักไหมต้นลูกเหมดอกสีม่วงที่กินแล้วลิ้นจะดำสีน้ำตาลสีม่วงอะค่ะ นี่ค่ะทุกคนน่ารักมาก ไปเราเข้าไปข้างในกันนะฮะขนมนมเนยก็มีน้ำพงน้ำพริกพร้อมปลาน้ำอะไรนะเขาเรียกน้ำเปล่าบริการตนเองได้เลยทุกคนนะฮะ เนี่ยเชิญด้านในค่ะ มีบุฟเฟ่ด้วยนะฮะข้าวแกงบุฟเฟ่จานละห้าสิบบาททุกคน นี่ฮะเดินลันยาวเข้ามาข้างในเลยฮะทุกคนจ๋า เลิศมากนะครับนี่ฮะมาแล้วเย็นตาโฟเย็นตาโฟทะเลนะฮะหมี่เกี๊ยวนะฮะทุกคน และนี่เป็นข้าวหน้ากั้งครั้งแรกในโลกค่ะข้าวหน้ากั้งครั้งแรกในโลกประวัติศาสตร์ของโลกของการกินนะฮะ นะฮะว้าฉันกินไม่ถูกเลยทุกคน นะฮะคุณเมนูปังเยอะมากนะฮะก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดคะน้ามันหอยยำปลากรอบยำหมึกราดหน้าหมูไก่สารพัดสารเพทุกคนไปแหลมงอบตรงนี้ก็ไม่ไกลแล้วนะฮะไปบขสไปคลองใหญ่ไปหาดบานชื่นไงทุกคนหาดบานชื่นนะฮะหาดไม้อะไรนะเขาเรียกไม้อะไรนะเขาเรียก อะไรไม้อะทุกคนเอออะไรไม้ไม้อะเออนั่นแหละนั่นแหละเออทุกคน นี่ย้ายโต๊ะหาทุกคนน้ำจิ้มหอมกรุ่นมากทุกคนและนี่คือกะปิจากตราดกะปิเกาะช้างเขามีชื่อมาทำเป็นน้ำข้าวคลุกกะปิทุกคนมะม่วงเขาใช้น้ำมะม่วงมะม่วงแบบแนวแนวมะม่วงพิมเสนนะฮะถ้าเป็นมะม่วงเบาจะเป็นหอมเปรี้ยวอีกแบบหนึ่งของภาคใต้หาดใหญ่แต่ที่นี่เขาจะไม่มีมะม่วงเบาแต่จริงๆเขาน่าจะปลูกมะม่วงเบาเนาะเพราะว่าเขาปลูกทุรงทุเรียนได้เหมือนภาคใต้เลยนี่คือกั้งค่ะลวกจิ้มกั้งแล้วก็ข้าวหน้ากั้งน้ำจิ้มค่ะทุกคนจากน้ำจิ้มรสเด็ดจริงๆอันนี้เดี๋ยวเราต้องกินแล้วมัวแต่ถ่ายทุกคนดูสิถ่ายไปยังไม่ได้กินเลยทุกคนจ๋าอยากกินมากทุกคนแล้วก็ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆปัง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 นี่สาขาหนึ่งนะฮะคุณแม่เขาน่ารักมากพนักงานเป็นมิตรมากนี่แหละคือเสน่ห์ของที่นี่นอกจากรสชาติของอาหารการบริการความจริงใจนะฮะทุกคนชาวตราดจริงใจนะฮะแล้วก็ของที่เที่ยวไปพรุ่งนี้เราจะไปเกาะกูดคาบาน่าทุกคนตื่นเต้นมากนั่งเสือดำโกไปหาเฟอร์รี่ออกจากอัญมณีรีสอร์ทนะฮะทุกคนซึ่งอัญมณีรีสอร์ทอยู่ตรงนี้เองข้ามฝั่งไปก็เดินไปประมาณห้า หก เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยเมตรก็จะถึงเลยทุกคนจ๋าอ้ายตายแล้วผู้ชายเข้าร้านนะฮะลูกค้าเข้าร้านตึมๆเลยฮะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะโอเคไหม อืมกาแฟก็อร่อยเขามีอะไรหลายๆหลากนะที่นี่เขาครบถ้วนมากเลยอะทุกคน อืม อืมชื่นใจ สุดยอด ทุกคน เรามาประเดิมที่กั้งนะฮะข้าวหน้ากั้งทุกคน นี่ฮะ ดูน้ำจิ้มสิทุกคนจ๋า อืม ดูมีไข่ด้วยทุกคนจ๋า นี่ อืม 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 น้ำจิ้มอร่อยเนื้อแน่นมากทุกคน เนี่ยมีไข่ด้วย อืมอร่อยมาก อืม อืม อืมครั้งแรกในโลกทุกคน สุดยอด อืม อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มเขาแบบ สุดยอดค่ะ อืม อร่อยมากคุณ อืม อืมแน่นแล้วก็นุ่ม มันเหมือนไม่ใช่กุ้งเนาะแต่นี้มันกั้งค่ะทุกคน อืม อร่อยมาก อันนี้ลวกจิ้มค่ะทุกคน อืม ทุกคนดูสิ สุดยอด อ่ะป้อน อืม อืม